ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ เราจะมาเปิดของเล่นเล่นกันดีกว่า เราจะมาเปิดเจ้าตัวนี้ก่อนครับเพื่อนๆ นี่ครับ เปิดเลย โอ้ โอ้ อย่างเท่ นะครับ กลับมากลับมา กลับมาสิ นี่โหเท่มากครับ แล้วก็ต่อไปครับ เป็นเจ้าตัวนี้ครับ
Zebra.
โอ้โห เจ้าทรานอส แล้วก็นี่ monkey
Monkey.
Triceratops
Triceratops.
นี่อะไร ออปติมัสขี่ม้า
Horse.
ครับปกติจะขี่ไดโนเสาร์นะครับ รอบนี้ออปติมัสมาขี่ม้า และนี่ก็ม้าเหมือนกันนะครับ แต่เป็นม้าม้าลาย หรือว่า zebra ครับ แล้วก็ตัวนี้ ซีบรา แล้วก็ tiger
Tiger.
Dog.
Dog.
โอเค บ๊ายบาย